ครั้งแรกให้มาก่อน 30 นาทีแล้วก็มาลงทะเบียนการสอบ สปีดรถยนต์ตรงจุดนี้นะประมาณ 30 เครื่องยนต์นะคะให้ถึง 110 นะคะ ถึงจะมืดเบิงกระจกหลังเบิงกระจกข้าง แล้วก็งวก 90 องศาดีๆได้จ้ะเด้อเห็นบ่ นะคะ
Traffic lights, turn left.
นี่นะคะแม่พิงก็ Full G License นะคะต่อหนึ่งค่ะสอบใบขับขี่ในแคนาดาแบบ Full G License เป็นจังใด บอกขั้นตอนและวิธีการเทคนิคต่างๆ ในการสอบใบขับขี่ให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรก ไปเบิงกันจ้า ฮัลโหลฮัลเลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเข้าไปจองวันเวลาที่เราต้องการจะสอบในเว็บไซต์ของเพิ่นนะคะ เมื่อมาถึงศูนย์สอบให้มาก่อน 30 นาทีแล้วก็มาลงทะเบียนการสอบกับจอคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ละจ้า แนะนำถ้าผู้ใดบ่เก่งภาษาอังกฤษแบบแม่พิงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ Google Translate ได้เด้อจ้าเด้อนะคะ ก็จะเข้าใจคำถามแล้วก็ตอบคำถามในจอคอมพิวเตอร์ได้ถูกต้องจ้า ตัวอย่างคำถามนะคะแม่พิงก็ได้ยกตัวอย่างให้เบิ่งนะคะ ในคลิปนี้แล้วเด้อจ้าเด้อนะคะ อาจจะมีคำถามที่มันตกหล่นแน่นะคะ แต่กะคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะคะ ทุกคนคะนี่แหละค่ะเมื่อเราตอบคำถามอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปี้น้อยๆนี้นะคะ ออกมาจากจอคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเราก็มารอนะผู้คุมสอบหรือว่า examiner นะคะ อยู่ที่รถของเฮาจ้า มาจ้ามาจ้าขยับเข้ามากันบัดที่นี้เฮามาเบิงเส้นทางการสอบ Road Test แบบ Full G License ในเมืองนิวมาร์เก็ตกันจ้า เมื่อเฮาออกตัวรถมานะคะ ผู้คุมสอบจะบอกให้เฮาเลี้ยวซ้ายตรงจุดนี้จ้า จุดนี้เมื่อเฮาเห็นป้ายหยุด stop นะคะเฮาจะต้องหยุด stop ก่อนนะคะ ทุกคนจ้าหยุด stop นับในใจนะคะ1 2 3นะคะงวกซ้ายงวกขวาไม่มีคนข้ามถนนนะคะเฮาก็เคลื่อนรถมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เบิ่งนะคะ เบิ่งถนนนะคะ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวานะคะ ไม่มีรถเฮาก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยจ้า เมื่อเฮาเลี้ยวซ้ายมานะคะ ถนนเส้นนี้ก็ speed รถยนต์ประมาณ50จ้า แต่มากกว่า50ได้บ่ละแม่พิง ได้อยู่จ้าประมาณ52แล้วก็ maintain speed รถยนต์ให้ได้เด้อจ้าเด้อ พอมาถึงจุดนี้นะคะ ผู้คุมสอบใจเฮ้าเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงตรงจุดนี้จ้า จุดนี้นะคะ เป็นไฟแดงพอดีทุกคนจะต้องหยุดรถก่อนนะคะ หยุดรถประมาณ1-3 นาทีนะคะ นับในใจนะคะเฮากับเบิงรถนะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เบิงว่ามีคนข้ามถนนบอถ้าบ่มีแล้วนะคะเฮาก็เลี้ยวขวามาได้เลยจ้านะคะพอมาถึงจุดนี้จ้าเห็นบอ speed ตรงจุดนี้ประมาณ80เด้อจ้าเด้อนะคะ นี่นะคะ เห็นบอจ้าแต่เราก็จะติดไฟแดงตรงจุดนี้นะทุกคน <laughs> เห็นสัญลักษณ์ไฟแดงบ่จ้านี่นะคะ เราก็หยุดรถนะคะ ทุกคนขาห้ามเลย เป็นเส้นขาวไปนะคะ <laughs> ให้หยุดรถพอดีเด้อทุกคนค่ะให้หยุดรถพอดีพอดีนะคะ ตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่นะคะ ทุกคน พอไฟเขียวนะคะเราก็ออกตัวรถมาได้เลยงวกซ้ายงวกขวาก่อนเด้อจ้าเด้อเบิ่งรถดีๆจ้า จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้เฮาเข้าทางด่วนเด้อนะ404นะคะเลี้ยวขวาไปนะคะเขาก็เปิดไฟ
Now we're entering Highway 404 North.
เลี้ยวขวาแล้วก็มาอยู่ตรงช่องขวาเนี่ยค่ะของถนนเนี่ยแหละทุกคนค่ะเห็นบ่จ้านี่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 เขาสิเข้าทางด่วนแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ speed รถยนต์ตรงจุดนี้นะประมาณ 30 นะคะ แต่ถ้า 40ถึง45 ได้นะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าให้เฮาทำการขึ้นทางด่วนนะคะ speed maximum ประมาณ 110นะคะ ทุกคนคะ110นะคะ ถึงจะทำการ merge ได้นะทุกคนคะนี่เห็นบอกนะคะ เริ่มสตาร์ทตรงจุดนี้แล้วนะคะเร่งนะเร่งเครื่องยนต์นะคะให้ถึง
Speed of the highway is 110 km per hour.
110นะคะ ถึงจะ merge เข้าทางด่วนกันจ้า พอเข้าทางด่วนแล้วนะคะ เพื่อนก็บอกให้เฮานะคะ เข้าไปทางเลนซ้ายนะคะ เลนซ้ายแล้วก็ให้กลับ
It's safe to do so.
เข้ามาที่เลน
Perform a lane change to the left and back to the right.
ขวา นะคะทุกคนคะนี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะอ่ะนะคะ เบิงตามคลิปตามภาพที่แม่พิงถ่ายคลิปเก็บภาพให้เบิงเด้อทุกคน <laughs> เพราะว่าตอน speed ตอนนี้ก็คือเร็วมากนะ เบิงรถนำเด้อจ้าเด้อนะคะพอเฮาจะเข้ามาทางเลนขวานะคะก็ให้เฮาเบิงกระจกหลังเบิงกระจกข้างแล้วก็มอง90องศานะคะงวกให้มันคักๆนะคะ ถึงจะ นี่แหละค่ะ เห็นบอกเปลี่ยนเลนมาได้นะทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะเด้อเบิงกระจกหลังเบิงกระจกข้างแล้วก็งวก90องศานะคะให้ examiner เพิ่นเบิงให้ผู้คุมสอบเพิ่นได้เห็นเฮานะคะ <laughs> อย่าใส่สายตาเบิงแต่กระจกซื่อๆนะจ๊ะเด้อต้องใช้หัวนะหัวของเฮาศีรษะของเฮาเนี่ยค่ะนะคะหันให้มันคักๆจ้านะ หลังจากนั้นเราก็ออกมาจากทางด่วนค่ะทุกคนคะนี่เห็นบอนะคะ นี่นะคะเราก็เริ่มผ่อนรถยนต์อันลด speed ลดลงมานะทุกคนค่ะนี่เห็นบอนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะทุกคนประมาณ 60 นะคะลด speed มานะทุกคน เพื่อนก็บอกว่าให้เฮาอยู่ตรงเลนนี้นะคะ เพื่อเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคนค่ะนี่เห็นบอจ้านะคะเฮาสิเข้าทางด่วนอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน <laughs> นะคะเฮาก็มาถึงจุดนี้นะคะ เป็นแยกไฟแดงทุกคนนะคะ ก็เบิ่งนะคะว่าเป็นสัญญาณไฟนะคะ ไฟอีหยังนะคะ เมื่อไฟแดงเฮาก็หยุดตรงจุดนี้ก่อนนะทุกคนค่ะ เบิ่งไปตามไฟสัญลักษณ์ไฟนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะไฟแดง <laughs> ไฟเขียวนะพอไฟเขียวเขาก็ออกตัวรถมานะทุกคนค่ะนี่เห็นบอนะคะ ออกตัวรถมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่พอมาถึงจุดนี้นะคะ speed รถยนต์ประมาณ 60 ค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ แต่อันผู้คุมสอบเพิ่นบอกว่าให้เฮานะคะ เปลี่ยนเลนมาทางขวามือนะคะ เพื่อที่จะเข้าทางด่วนนะทุกคนค่ะนี่เห็นบ่จ้า นี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนเห็นบ่นะคะ speed ก็แล้วแต่นะทุกคน <laughs> นะคะ อยู่ที่ประมาณ 30ถึง45 นั่นแหละค่ะนะคะสำหรับ speed รถยนต์ตรงจุดนี้นะคะมันเป็นทางโค้งพอดีค่ะทุกคนเพื่อที่จะเข้าทางด่วนนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะ 110 นะคะสำหรับ speed รถยนต์บนทางด่วนจ้ะเพิ่นก็บอกเฮานะคะว่าให้เฮา speed รถยนต์นะคะให้ได้
Speed of the highway is 110 km per hour.
110 นะคะแล้วก็ merge เข้าทางด่วนได้เลยนะทุกคนคะนั่นแหละค่ะ ตอน merge กับงวกดีๆได้แต่เด้อเบิ้งกระจกหลังเบิ้งกระจกข้างนะคะเบิ้งข้างซ้ายเด้องวกหัวงวกศีรษะให้ได้90องศานะให้เพิ่นเห็นคักๆนั่นแหละค่ะทุกคน นะคะ นี่นะคะถ้าเฮามีรถนะคะเฮาก็เบิ่งดีๆนะคะเบิ่งจังหวะดีๆได้จ้ะเพราะว่ารถเพิ่น ก็ขับมาเร็วนะทุกคน
It's safe to do so.
ค่ะ <laughs> เนาะ
Perform a lane change to the left and back to the right.
นะคะเราต้องตัดสินใจแล้วก็มั่นใจนะทุกคนคะนั่นแหละค่ะ ถ้ามากกว่า 110 ได้ไหมนะคะ วันที่แม่พิงสอบนะคะ ก็คือ speed ประมาณ 112กับทุกคน <laughs> ต้องควบคุมสปีดรถยนต์บนทางด่วนให้ดีนะจ๊ะเด้อนะคะ นี่แหละค่ะเห็นบ่จ้า นะคะ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าให้เราออกจากทางด่วนนะคะ นี่แหละค่ะเราก็เปลี่ยนเลนมานะทุกคน นี่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก่อนจะเปลี่ยนเลนนะคะเขาก็เปิดสัญญาณไฟนะทุกคนคะไฟเลี้ยวขวานะคะเบิ่งกระจกหลังเบิ่งกระจกข้างแล้วก็งวก90 องศาอีกเทื่อนึงนะทุกคน <laughs> นั่นละค่ะเนาะอ่ะนะคะเขาก็ ลดสปีดรถยนต์ลงมาเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอะไรเราออกจากทางด่วนแล้วนะคะ ควบคุมสปีดรถยนต์ลงมาให้ได้นะลดลงมาให้ได้ 60 ค่ะทุกคนคะ นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้ทุกคนนะผู้คุมสอบบางท่านนะคะ ก็จะให้เฮาเลี้ยวขวานะคะ ตรงเลนนี้นะคะ แต่วันที่แม่พิงสอบนะคะ เพื่อนให้แม่พิงอยู่เลนนี้นะคะ อยู่เลนตรงจุดนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการเลี้ยวขวานะคะ ทุกคน แต่ไฟพอดีไฟเขียวข้างหน้านะคะแม่พิงก็เลี้ยวขวามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไฟแดงนะคะ ให้หยุดก่อนนะคะ หยุดรถ stop รถก่อนนะคะ ตรงจุดแยกไฟแดงจ้าถ้าบ่มีรถยนต์มาทางฝั่งซ้ายนะคะ หรือว่าไม่มีคนข้ามถนนกับเลี้ยวขวามาได้เลยจ้านะคะ เมื่อเลี้ยวขวามาแล้วตรงเส้นนี้กับสปีดประมาณ 60 นะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะทุกคนแม่พิงกับลงมานะคะ <laughs> ลงจากทางด่วนมาแล้วนะคะ ก็มาติดตรงแยกไฟแดงตรงจุดนี้พอดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เดือนตุลาคมนะจ๊ะเนาะ <laughs> เพื่อนก็ทำการก่อสร้างนะคะรถมันกสิหลายอยู่จ้านะคะ ใครมาสอบช่วงเดือนนี้นะคะ จนถึงเดือน พฤศจิกายนนะแม่พิงก็คิดว่าเพื่อนก็ยังทำการก่อสร้างอยู่นะรถอยู่บริเวณนี้กสิหลายนะทุกคนค่ะ เมืองนิวมาร์เก็ตจ้านะคะ ตอนนี้แม่พิงติดแยกไฟแดงอยู่นะ ติดไฟแดงอยู่นะทุกคนค่ะ พอขึ้นไฟเขียวนะคะเราก็งวกซ้ายงวกขวาตรงแยกทุกแยกนะคะ ทุกคนค่ะ ดูให้มันชัดเจนแล้วเราก็ออกตัวรถมาได้จ้าทุกคนนะคะ นั่นแหละค่ะ ผู้คุมสอบก็บอกให้แม่พิงนะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อมาถึงแยกไฟแดงนี้นะคะ ก็เบิ่งก่อนนะคะ เบิ่งสัญลักษณ์ไฟสัญญาณไฟนำเด้อจ้าเด้อนะคะ ถ้าไฟแดงเราก็หยุดนะคะ หยุดตรงจุดนี้ก่อนนะคะ เบิ่งนำเด้อจ้าเด้อกวาดอันสายตาเบิ่งนะคะ แยกทุกแยกนะคะ ว่ามีรถมี traffic เป็นจังใดล่ะกะ มีคนข้ามถนนบอนะคะ จะต้องเช็คคนข้ามถนนให้ดีๆได้จ้าเด้อนะคะ เพราะว่าอะไรที่ canada จะเพิ่นจะให้ความสำคัญกับคนที่แบบว่าเดินทางเท้ามากเลยนะคะ มาก ๆเลยนะ ต้อง save ให้ดีๆได้จ้าเด้อนะคะ เบิ่งดีๆจ้าเช็คดีๆนะคะ ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เฮาจะออกตัวรถนะคะ นั่นละจ้า เมื่อไฟเขียวนะคะเราก็งวกซ้ายงวกขวาเบิงก่อนนะคะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆนะผู้คุมสอบให้แม่พิงนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ
Traffic lights, turn left.
ตรงแยกไฟแดงตรงจุดนี้จ้านะคะนี่เห็นไหมนะคะ มันก็เป็นเส้นอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายมานะเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ให้สัญลักษณ์นะคะไฟเลี้ยวซ้ายนะคะเราก็เบิ่งกระจกหลังเบิ่งกระจกข้างแล้วก็เบิ่งอีก 90 องศานะคะงวกหัวให้มันได้ 90 องศานั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายมานะทุกคนเห็นป่ะจ้าเราก็เบิ่งด้วยนะ ดูไฟด้วยนะคะ เบิ่งสัญลักษณ์ไฟนำจ้าทุกคนคะแล้วก็ดูรถคันข้างหน้าเฮานำเด้อจ้าเด้อรักษาระยะห่างนะคะของรถคันข้างหน้าด้วยนะคะสำหรับการเลี้ยวซ้ายค่ะทุกคนนะคะเพิ่นกะทำการล่อเลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคนคะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนคะเมื่อไฟเขียวแบบนี้นะคะ เราจะเลี้ยวทำการเลี้ยวซ้ายเนาะเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่นะคะ ถ้าไม่มีรถคันข้างหน้ามานะทุกคนคะ เราก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายมาได้เลยนะคะ ทุกคนเห็นบ่นะคะ เราก็มาอยู่เลนที่ใกล้ตัวเฮามากที่สุดนั่นแหละทุกคนคะแล้วผู้คุมสอบก็บอกว่าให้เฮาทำการเปลี่ยนเลนนะคะ มาทางด้านขวานะคะ แล้วก็กลับมาทางด้านซ้ายนะคะเฮาก็นั่นแหละค่ะ เปิดไฟสัญลักษณ์นะคะเลี้ยวขวานะเปลี่ยนเลนมาทางด้านขวานะคะ เบิ่งกระจกหลังเบิ่งกระจกข้างนะคะ แล้วก็มาอยู่ทางด้านขวานะคะ แล้วก็ให้เฮากลับมาทางเลนด้านซ้ายนะคะเฮากับเบิ่งนะคะ ให้สัญลักษณ์รถนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เบิ่งกระจกหลังเบิ่งกระจกข้างแล้วก็งวก 90 องศาอีกเทื่อนึงนั่นแหละจ้ะก็มาอยู่ทางเลนซ้ายมือจ้านี่เห็นบ่จ้าตอนนี้ก็คือติดแยกไฟแดงอยู่นะคะ เมื่อไฟเขียวนะคะ เราก็กวาดสายตาเบิ่งซ้ายขวานะคะ ให้หันหัวดีๆนะจ้าเด้อนะคะ <laughs> นะตรงจุดๆนี้นะคะ ทุกคนคะนั่นแหละค่ะเราก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเส้นนี้นะทุกคนค่ะบอกก่อนนะว่าเส้นนี้นะคะ ขับ speed รถยนต์ประมาณ 60เด้อจ้าเด้อนะคะ60นะคะ speed รถยนต์ 60จ้านะคะหลังจากนั้นผู้คุมสอบก็บอกให้แม่พิงนะคะทำการเลี้ยวซ้ายนะทุกคนเบิงเส้นดีๆเด้อจ้าเด้อเห็นบ่ นะคะ
Traffic lights, turn left.
นี่นะคะแม่พิงก็เลี้ยวซ้ายตรงเส้นนี้นะคะ เบิงเส้นขาวดีๆเด้อจ้าเด้อเปิดสัญลักษณ์ไฟนะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เบิ่งกระจกหลังเบิ่งกระจกข้างแล้วก็งวก 90 องศาอีกเทื่อนึงนั่นแหละจ้าก็เข้ามาอยู่ทางเลนซ้ายได้เลยจ้าเมื่อปลอดภัยนะคะ เมื่อไม่มีรถนะคะ ทุกคนคะ นั่นแหละนะคะ ตอนนี้เป็นไฟสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นนะทุกคนนะแม่พิงก็ทำการเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะเห็นบ่ นะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ speed รถยนต์ประมาณ50ค่ะทุกคน แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่ารถคันข้างหน้านะคะ เป็นจังใดนะเบิง traffic รถยนต์คันข้างหน้าด้วยนะทุกคนค่ะ <laughs> เนาะนั่นแหละนะคะ แต่ก็maintain นะคะ speed รถยนต์เส้นนี้นะคะ ประมาณ50ค่ะ พ่อขับรถยนต์มาเรื่อยๆนะคะ ผู้คุมสอบก็บอกว่าเมื่อถึงแยกไฟแดงแล้วนะคะ ให้เจ้าทำการเลี้ยวขวาเด้อว่าสั้นนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เนาะนะเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงข้างหน้าเด้อนะคะแม่พิงก็ทำการนะคะ ให้สัญลักษณ์ไฟเลี้ยวขวานะคะ เบิ้งกระจกหลังเบิ้งกระจกข้างนะคะ นี่แหละค่ะเราก็มาอยู่ตรงเลนฝั่งขวามือนะทุกคน มันติดแยกไฟแดงอยู่จ้ะให้เฮาหยุดรถก่อนนะคะ ทุกคนคะหยุดรถนะคะ ประมาณ3 นาทีนะคะ แล้วก็งวกซ้ายงวกขวานะคะ เพื่อทำการเลี้ยวขวานะทุกคน เมื่อไม่มีรถยนต์มานะ ไม่มีคนข้ามถนนนะคะเฮาก็เลี้ยวขวามาได้เลยจ้านะคะ ตรงจุดนี้เส้นนี้นะคะ เมื่อเฮาเลี้ยวขวามาแล้วนะคะ สปีดรถยนต์กับประมาณ50เด้อจ้าเด้อ เมื่อขับรถยนต์ได้มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะใกล้ถึงศูนย์ DriveTest Center แล้วเด้อจ้าเด้อนะคะ ผู้คุมสอบก็บอกว่าให้เลี้ยวขวานะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราก็ลดสปีดนะคะ เปิดไฟสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวขวานะคะ เบิงนะคะ เบิงกระจกหลัง เบิงกระจกข้าง เบิงคนข้ามถนนนะคะ เมื่อไม่มีคนข้ามถนนเราก็เลี้ยวขวามาได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้จ้านะคะ แล้วก็แล้วแต่ผู้คุมสอบนะคะ บางท่านก็บอกว่าให้เฮาจอดรถนะคะ ฝั่งขวามือได้เลยนะคะ บางท่านก็บอกว่าจอดฝั่งทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ผู้คุมสอบได้จ้าเด้อนะคะ อันนี้แม่พิงก็จะทำการจอดรถยนต์ตรงฝั่งขวามือนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน เมื่อเฮาจอดรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้คุมสอบก็ให้เฮาดับรถยนต์นะคะ เพื่อนก็จะบอกรายละเอียดของเฮานะคะ ว่าเฮาผ่านหรือว่าบ่ผ่านนะคะสำหรับวันที่แม่พิงสอบนั้นนะคะ เพื่อนก็บอกว่าผ่านนะคะ you pass ว่าสั่นอ้าว thank you หลาย ๆ เด้อผู้คุมสอบ thank you หลาย ๆ examiner จ้าทุกคนค่ะ แม่พิงก็ได้ทำการสอบผ่านนะคะ ทุกคนค่ะและแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะเพื่อนก็บอกว่าให้เฮาไปตรงเคาน์เตอร์ A นะคะ เข้าไปในศูนย์ DriveTest Center นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแม่พิงขึ้นภาพให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อนะคะ อย่าลืมเอาใบขับขี่อันเก่าเฮาไปนำเด้อจ้าเด้อนะคะ หรือว่าเอกสารนะคะ ที่เพิ่นให้เฮามานะทุกคนค่ะ เพื่อที่จะไปรับใบเบนแบบนี้นะทุกคนนี่นะคะ ใบอันนี้เลยนะคะ แบบที่แม่พิงถืออยู่นี่แหละค่ะ คือว่าผ่านแล้วนะคะ ทุกคนจ้าดีใจนะแม่พิงบ่จ้าแน่นอนจ้าเมื่อแม่พิงผ่านแล้วนะคะแม่พิงก็อยากจะให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะสำหรับใครที่ต้องการจะสอบใบขับขี่รถยนต์ในแคนาดา สอบยังไงให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะกะเบิ่งคลิปแม่พิงได้จ้าแม่พิงบอกทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยนะทุกคนค่ะ ในการมา สอบนะคะที่ศูนย์สอบนะคะทุกคนคะที่ศูนย์สอบใบขับขี่รถยนต์นะคะคิดว่าในรัฐออนทาริโอนะคะน่าจะเหมือนกันทุกศูนย์สอบนะคะทุกคนคะเนาะในเขตรัฐออนทาริโอนะจ๊ะเด้อนะคะแต่เมืองที่แม่พิงมาสอบนี่นะคะเป็นเมืองนิวมาร์เก็ตนะทุกคนคะใครที่อยู่ในเมืองของโตลอนโตนะคะ ก็สามารถที่จะมาสอบที่เมืองนิวมาร์เก็ตได้เด้อจ้ะเด้อสำหรับใบขับขี่รถยนต์ของ canada นะเพราะว่าอะไรรถมันบ่หลายนะคะถ้าอยู่ในเมืองของโตลอนโตนะคะรถยนต์นะมันจะหลายนะทุกคน traffic นี่คือ รถติดนะคะแล้วก็รถหลายพร้อมนะคะรถเยอะมากนะทุกคนค่ะ แนะนำให้มาสอบที่เมืองนิวมาร์เก็ตกันได้จ้าเนาะเมืองนิวมาร์เก็ตก็คือรถน้อยนะคะถนนก็โล่งค่ะทุกคนค่ะโล่งอยู่จ้านะคะ <laughs> ไม่ค่อยรถเยอะนะคะเท่าในเมืองของโตลอนโตปันใดเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละนะคะแม่พิงก็ได้บอกเทคนิคแล้วเด้อทุกคนเพราะว่าอะไรนะคะค่าสอบนะคะค่าสอบใบขับขี่รถยนต์นะคะสำหรับ class Full G License นะคะต่อหนึ่งครั้งนะคะประมาณ91ดอลลาร์แคนาดาทุกคนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะต่อหนึ่งครั้งในการสอบนะคะทุกคนคะในการสอบใบขับขี่รถยนต์แบบ class Full G License นะทุกคนจ้านั่นแหละเนาะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ได้จ้าเด้อให้สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการสอบใบขับขี่นะคะใน canada จ้า แต่สุดท้ายท้ายสุดนะคะแม่พิงก็อยากจะขอแรงเชียร์แรงใจกันนะเด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงนะเด้อจ้าอย่าลืมซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงนะเด้อจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า แม่พิงก็ขอเล่าประวัตินะคะนิดนึงนะคะในการสอบใบขับขี่ใน canada ของแม่พิงนะคะในการเส้นทางการสอบใบขับขี่นะใบขับขี่รถยนต์ในประเทศ canada ในช่วงที่แม่พิงมาแรกๆเลยนะคะให้ฟังให้เราสู่กันฟังจ้า ก่อนแม่พิงมาอยู่ canada นะคะแม่พิงก็ทำใบขับขี่แบบอินเตอร์นะคะเพื่อที่จะมาขับรถใน canada นำจ้านะคะแล้วก็เคยขับรถยนต์ในประเทศไทยนะแต่ก็ไม่ได้ขับตลอดนะทุกคนเพราะว่าอะไรแม่พิงมีคนขับรถนะคะคนขับรถให้นะคะตอนอยู่ประเทศไทยจ้านะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะเมื่อมาอยู่ canada นะคะมีรถยนต์นะคะแต่กับบอกล้าขับคือกันค่ะทุกคน <laughs> ทั้งที่ตัวเองก็มีใบขับขี่รถยนต์แบบอินเตอร์แล้วจ้าเด้อถ้าผู้ใดมาอยู่ รัฐออนทาริโอนะคะใบขับขี่รถยนต์นะคะใบขับขี่รถยนต์แบบอินเตอร์ที่มาจากประเทศไทยนะคะใส่ได้นะคะประมาณ60 วันเท่านั้นนะทุกคนคะ60 วันเท่านั้นนะคะสำหรับใบขับขี่รถยนต์อินเตอร์ที่มาจากประเทศไทยจ้ะนะหลังจากนั้นเราก็จะขับรถยนต์ไม่ได้นะคะนอกจากว่าเฮาสิแอบขับนะคะทุกคนคะแม่พิงบ่ได้บอกนะคะเด้อแม่พิงบ่ได้บอกจ้ะ นะคะแต่ถ้าโดนจับมากก็ข้อหาหนักนะจ้ะเด้อนะคะไม่แนะนำนะทุกคน ทำตามกฎกันแน่เด้อจ้าเด้อนะคะ นั่นแหละนะคะเมื่อแม่พิงมานะคะมาถึงแคนาดาจ้านะคะ อยู่ได้ประมาณ 6 เดือนนะทุกคน กะแม่พิงกะมาทำการสอบนะคะคลาสข้อเขียนนะคะ นั่นก็คือคลาส G1 นะคะทุกคนคะเนาะนั่นแหละนะคะกะสอบคลาส G1 สองเทือนะครั้งที่ 2 ถึงจะผ่านนะทุกคนคะก็ได้เป็นแบบ G1 มานะคะพอเฮาได้ G1 มาแล้วนะคะเฮาก็สามารถที่จะไปสอบเป็นแบบ Full G License ได้เลยจ้านะคะ แต่ในการสอบ road test นะคะ ในการขับขี่รถยนต์บนท้องถนนนะคะ ไปกับผู้คุมสอบนะทุกคน class Full G License ครั้งแรกนะแม่พิงทำการทดสอบนะคะ ไม่ผ่านนะทุกคนคะ <laughs> ผู้คุมสอบเพิ่นให้แม่พิงนะคะ ไปสอบเป็นคลาส G2 ก่อนว่าสันทุกคน จังใดนะสำหรับรัฐออนทาริโอนะคะอาจจะไม่เหมือนรัฐอื่นๆนะทุกคนคะถ้าเฮาสอบ Full G License นะคะบ่ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกนะคะเราจะต้องมาสอบเป็นคลาส G2 ก่อนนะคะทุกคนค่ะ นั่นแหละนะคะ หลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็ได้มาทำการจองสอบนะคะคลาส G2 นะอยู่สองเทือค่ะทุกคนค่ะแม่พิงถึงจะผ่านนะคะสำหรับคลาส G2 ค่ะ สอบอยู่สองเทือนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็ได้คลาส G2 มานะคะ ทุกคนกะถือได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ <laughs> ถึงจะมาสอบ Full G ครั้งนี้นะก็คือสอบ Full G License ครั้งนี้ก็คือสอบครั้งแรกก็คือผ่านเลยนะคะ เพราะว่าอีหยังแม่พิงก็มีประสบการณ์มาแล้วทุกคนค่ะ <laughs> จริงๆแล้วก็แนะนำนะคะว่าให้ ฝึกขับรถยนต์นะคะจนชินก่อนละทุกคนเนาะให้ชินถนนนะคะให้ชินกับรถยนต์ของเฮานำจ้ะนะถึงจะไปทำการสอบรถยนต์นะแต่ถ้าผู้ใดมั่นใจนะคะกลับไปสอบได้เลยค่ะนะคะบ่ว่ากันนะทุกคนเนาะ <laughs> แต่แม่พิงก็บ่ค่อยมั่นใจนะสำหรับตัวเองเท่าไหร่นะทุกคนนะ ในการสอบครั้งนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะทุกคนคือมันตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะเป็นคือกันบ่จ้าเวลาสิไปสอบหยังนี่โอ้ยหัวใจนี่เต้นตุบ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 สติสตังนี่บ่มีทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่านะคะใครที่จะไปสอบนะคะทำการ road test เนาะสอบกับผู้คุมสอบนะคะบนท้องถนนกะ เตรียมสติไปดีๆนะทุกคนค่ะห้ามตื่นเต้นเนาะ <laughs> การตื่นเต้นนี่ก็ห้ามกันบ่ได้เนาะทุกคน ขนาดแม่พิงนี่มึนหลายนะหนามึนหนายากหลายนะก็ยังตื่นเต้นนะทุกคนค่ะ นั่นแหละก็ต้องเก็บอาการให้อยู่นะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะเนาะก็เลยเอาเทคนิคมาบอกกันเนาะทุกคนเนาะการสอบครั้งนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะที่สอบครั้งแรกแล้วก็ผ่านเลยนะทุกคน ต้องขอขอบคุณผู้คุมสอบหลายๆนะผู้คุมสอบเพิ่นก็ใจดีอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะ <laughs> นั่นแหละนะทุกคน เออนะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อทุกคนค่ะ แม่พิงกะเนาะ เอาเทคนิคมาบอกต่อบอกกล่าวกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะสอบครั้งแรกแล้วผ่านเลยนะคะ มาเบิ่งคลิปแม่พิงแล้ว โอ้ยแม่พิงบอกเทคนิคแล้วนะคะไปสอบแล้วผ่านเลยนะคะกะซอยคอมเมนต์บอกแม่พิงในเด้อจ้าเด้อนะ <laughs> แม่พิงเป็นกำลังใจให้นะทุกคนค่ะอยากจะให้ทุกคนสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลยๆนะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ สู้ๆจ้าทุกคนค่ะบ่รู้สิว่าจังใดนะสำหรับใครที่อยากจะสอบใบขับขี่ในแคนาดานะสอบยังไงสอบยังไงครั้งแรกให้ผ่านนะทุกคนเออนะคะ นั่นแหละเบิ่งคลิปแม่พิงแล้วแม่พิงก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะทุกคนเนาะแม่พิงก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะทุกคนค่ะ นั่นแหละนะคะ จริงๆแล้วมันก็บ่ได้ยากแล้วทุกคนทุกคนสามารถทำได้นะคะถ้ามีคนบอกแล้วนะบอกเทคนิคแล้วนะคะบอกสิ่งดีๆแล้วนะนั่นแหละค่ะนอกจากนั้นเท่ากับไปฝึกนะคะไปฝึกแล้วก็ทำได้ค่ะทุกคนค่ะเชื่อว่าทุกคนที่อยากจะสอบใบขับขี่ในแคนาดานั้นทำได้แน่นอนชัวร์100%แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะทุกคนแม่พิงเป็นกำลังใจให้หลายๆให้กับทุกคนจ้านะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่พิงแล้วก็อย่าลืมนะคะย้ำอีกครั้งหนึงนะคะ สอบผ่านแล้วก็คอมเมนต์บอกแม่พิงเด้อนะคะทุกคนค่ะหรือว่าใครมีคำถามอีหยังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์คำถามใต้คลิปแม่พิงได้เด้อจ้าเด้อนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในแคนาดาแล้วนะคะ มีเทคนิคดีๆอีหยังนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะใต้คลิปแม่พิงนะบอกต่อบอกกล่าวกันจ้าเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่อยากจะสอบใบขับขี่ในแคนาดาจ้าอ่ะคลิปนี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดจ้าแม่พิงจะต้องขอตัวขอลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ